สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาสถิตราศีกรกฎนะคะ ลัคนาได้จากการเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด เข้ามาผูกดวงเพื่อหาจุดตั้งต้นคำว่าลัคนา ส่วนราศีเกิดขึ้นจากการที่ดาวอาทิตย์ ยกไปในแต่ละราศีกลางเดือนหนึ่งไปยังกลางเดือนหนึ่ง คนที่มีปัญหาของราศีคือ ช่วงวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ราศีแต่ละปีไม่คงที่ เพราะดาวอาทิตย์เดินหนึ่งราศีเป็นปกติวิสัยไม่เคยเดินผิดปกติ คนเกิดวันอาทิตย์จึงเป็นคนมีความรับผิดชอบค่ะ หนึ่งราศีมี สามสิบ องศา แบ่งซอยย่อยไป สามสิบ องศา อาทิตย์เดินวันละหนึ่งองศาตลอดปีตลอดชาติและตลอดไป แต่ลัคนา คือตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ เพราะจะเป็นที่บอกบุญและบอกบาปได้เด่นชัดมาก ชาวลัคนาสถิตราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวจันทร์คือเพศหญิง ดังนั้นใครที่มีราศีหรือลัคนาสถิตราศีกรกฎจึงมีความเป็นผู้หญิงอยู่ในร่างกาย ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความนุ่มนวลน่ารัก เป็นคนที่เผื่อแผ่ เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ เป็นคนที่คอยดูแล take care เพื่อนในกลุ่ม บางทีไม่ได้เป็นเกย์นะคะ บางทีก็ไม่ได้รักผู้ชายด้วยกันนะคะ แต่เผอิญราศีกับลัคนาไปสถิตอยู่ในเรือนของฝ่ายหญิง จึงมีบุคลิกลักษณะเป็นอย่างนั้นนั่นเอง จะไปบอกว่าเพื่อนข้างกายกระตุ้งกระติ้งน่ารักนุ่มนวลอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะเป็นเกย์ไม่ใช่นะคะ ดิฉันขอแก้ต่าง ส่วนบางท่านจะเป็นมันก็เรื่องของเขา มันก็เรื่องของเขา ยุคนี้มันยุค ห้าจี แล้วนะคะ ขอให้เราเป็นคนดี มีความน่ารัก ใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์ของเราไปให้ดีแล้วก็ถูกต้องก็พอ เพราะว่าตามหลักศาสนาพุทธเราเวียนว่ายตายเกิด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนร่างเป็นหญิง เดี๋ยวก็เปลี่ยนร่างเป็นชาย เดี๋ยวก็อยู่ในร่างชาย เดี๋ยวก็อยู่ในร่างหญิง บุคลิกลักษณะบางคนติดมาจากอดีตชาติ หรือสะสม อย่างบางท่านสะสมความเป็นชายมามาก ชอบร่างชายมาก พอมาเกิดในชาติภพนี้เป็นหญิง แล้วก็ใช้ร่างกายชีวิตหญิงไม่เป็น อาจจะ บางท่านอาจจะไปพยายามที่จะเสริมเติมแต่งแล้วก็ตัดออกเพื่อที่เราจะได้เป็นหญิง อ่าไม่ใช่ คือบางท่านที่ติดความเป็นชายมามาก สะสมพลังชายมามากชอบร่างชายมากพอมาอยู่ในร่างหญิงก็มีเหตุเป็นไปที่ทำให้เรากลายเป็น ทอมก็มีมากส่วนบางท่านที่ติดความเป็นหญิงมามากอา อาจจะเป็นผู้หญิงสวยอาจจะใช้ร่างหญิงไปทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบพอมาอยู่ในร่างชายแล้วก็ ก็ทำอะไรกับร่างชายไม่เป็นจริตจะก้านมันก็เลยตากลายเป็นหญิงแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าเป็นร่างหญิงมากที่สุดจะมากจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่บอกอย่างหนึ่งคนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎถ้าอยู่ในร่างชายไม่ได้เป็นเกย์ทุกคนนะคะแต่เขามีความน่ารักนุ่มนวลเพราะบุคลิกลักษณะเขาสะสมมาอย่างนั้นส่วนใครที่เป็นเพศหญิงเพศหญิงอ่า ก็จะมีการดูแล take care คนอื่นมากเป็นพิเศษเพราะเรือนภพราศีกรกฎเนี่ยค่ะมันเป็นเรือนพันธุของดวงเมืองดวงโลกพันธุก็คือพันธะ ในเรื่องของครัวเรือน นะคะการเดินทางของ ดาว ช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เป็นราศีและลัคนากรกฎนะคะมันมีดาวโดดเด่นอยู่สองดวง ดวงแรกดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยค่ะ มันเข้าเรือนวินาศ เข้าเรือนวินาศตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าเรือนวินาศ คำว่าวินาศมันก็มีทั้งด้านดีและก็ด้านเสียแล้วก็มีด้านปานกลาง ด้านเสียก็คือ ความวิบัติความชิบหาย บางสิ่งบางอย่างสำหรับท่านที่ มีดวงลบอยู่ระวังค่าใช้จ่ายระวังบางสิ่งบางอย่างนำพาซึ่งความสูญเสียมาสู่เราได้สำหรับท่านที่อยู่ในแดนลบนะคะแล้วมันจะเกิดช่วงไหนก็ช่วงหลังกลางเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรียกว่าต้นเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีสิ่งที่ทำให้ต้องวิตกกังวลมีสิ่งที่ต้องทำให้ มีเกณฑ์การสูญเสียเกิดขึ้นหรือมันมีสิ่งที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานพอสมควรสำหรับท่านที่ดวงบวก สำหรับท่านที่ดวงบวกนะคะมันก็จะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นในแดนบวกเช่นการติดต่อการเจรจาการซื้อขายหรือการที่เราจะไปเซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นในมุมบวกคือเรารอการเซ็นสัญญามาเนิ่นนานหรือเราติดต่อการเจรจาอะไรก็แล้วแต่มันยังงึกงึกงักอยู่ หลังวันที่สองกรกฎาคม สำหรับท่านที่ดวงอยู่ในแดนบวกก็จะ เกิดการเซ็นสัญญา เกิดการติดต่อการเจรจาการประสานงานอะไรก็ดูลุล่วงไปในแนวทางที่ดี สำหรับคำทำนายด้านลบ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนภพ สหัชชะด้วย สหัชชะคือการเดินทางอาจจะมีการเดินทางกระทันหันนะคะ หรือการเดินทางโดยไม่รู้รู้เนื้อรู้ตัวเกิดขึ้น แล้วถ้าจะแยกย่อยจริงๆ ก็ควรจะแยกเป็นรายวัน เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนจนถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ช่วงต้นเดือน คุณก็จะมีรายจ่าย คุณจะมีรายจ่ายเข้ามาโดยไม่นึกไม่ฝันให้ระมัดระวังด้วยนะคะ การเซ็นสัญญาการติดต่อการเจรจาอะไรเรื่องเงินเรื่องทองก็ยังไม่เป็นผลเท่าใดนักสำหรับท่านที่ดวงลบ ส่วนท่านที่ดวงบวกก็จะเกิด การงอกเงยของทรัพย์สินรายได้โดยไม่นึกไม่ฝัน มันเป็นเรือนที่ไม่ควรคาดหวัง เรือนวินาศเราไม่ควรคาดหวัง เพราะว่าบทจะเกิดมันก็ปุ๊บปั๊บฉับพลัน บทมันจะเกิดด้านดีทั้งด้านร้ายก็โดยที่เราไม่ได้คาดหมาย ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์บางอย่างที่คุณคาดคุณอาจจะไม่ได้ แต่ไอ้ที่ไม่ได้ หรือไม่ได้คาดคุณอาจจะได้ คนเกิดวันจันทร์ให้ระวังควบคุมอาอารมณ์หรือความเกรี้ยวกราดของตนเองให้มาก ระวังปากตัวเองให้มาก คนเกิดวันจันทร์ระวังปากตัวเองให้มากนะคะ การสื่อสารการเจรจาการพูดอะไรก็แล้วแต่อาจจะนำพามาสู่ เรื่องของความเสียหายได้ เพราะ ปีหกสี่ ปีหกห้า ดาวเสาร์ ดาวแห่งความโทษทุกข์เล็งลัคนาคุณอยู่ เล็งชีวิตคุณอยู่ ดาวเสาร์นี่คือความดำมืด ดาวเสาร์นี่คือโทษทุกข์ ดาวเสาร์นี่เหมือนเสือ ดาวเสาร์นี่เหมือนเสือที่คอยจ้องอยู่ว่าจะเล่นงานคุณตอนไหน กรกฎาคมระวังคำพูดคำจานะคะ ระวังเอกสารสัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่จะผูกมัดตนเองให้มีปัญหาในอนาคตจะเซ็นสัญญาให้พิจารณาให้รอบคอบ หรือคำพูดคำจาอะไรก็แล้วแต่ให้พิจารณาก่อนพูด คนเกิดวันอังคารดาวพุธ ทักษะอายุระวังสุขภาพ นะคะ ระวังสุขภาพ แล้วก็ดาวอาทิตย์เข้ามาเสริมตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่ปลายตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนละ แล้วก็จะเข้ามาปะกันตามกันมาปะกันอีกใน วันที่สองกรกฎาคมจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม วันอังคารก็ให้ระวังสุขภาพกายสุขภาพใจหน่อย แล้วก็ให้ระมัดระวังคนอยู่รอบข้าง ก็อาจจะไม่ สบาย ทั้งกายทั้งใจหน่อย หรือถ้า ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเข้าสู่เรือนวินาศ การเจรจา การ อะไรก็แล้วแต่ที่ไปเชื่อมสัมพันธ์ที่บอกว่า เราจะมีปัญหาและอุปสรรค ถ้ามันเกิดปัญหาและอุปสรรคมันจะมีปัญหามากนะคะ เพราะว่าดาวพุธมันทักษาอายุ อายุคือมาก ถ้า จะพิจารณาอะไร จะเซ็นสัญญาอะไร ก็ระวัง มันจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ คนเกิดวัน พุธกลางวัน ดาวพุธทักษาบริวารคือตัวคุณเอง สำหรับท่านที่มีปัญหาอุปสรรค หรือท่านที่มีคดีความอยู่ คุณก็อาจจะถูก ถ้าคุณ คือช่วงนี้มันยุคโควิด มันยุคโควิด คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ ดาวสีคือความงอกงาม คือเงินทองเนี่ยค่ะ มันลดน้อยถอยลงไปอย่างมาก ไม่ว่าเคยมี ห้าล้าน สิบล้านก็แล้วแต่ คุณอยู่ในสถานะผู้ยากจน ดังนั้นถ้าจะมีคดีความหรือมีโนติส มีหมายศาล มีอะไรมา ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ อ่าหนี้สินหน่อย ช่วงกรกฎาคม คือคุณยังไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกอะไรได้มากนัก เพราะว่าดาวการเงินของคุณเสื่อมที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องประคองชีวิตไปก่อนนะคะ แล้วกรกฎาคมอาจบางท่านอาจจะโดนหมายศาล โดน คดีความ หรือได้รับเอกสารที่ทำให้เราทุกข์ทรมาน หรือบางท่านถ้าคุณจะต้องจ่ายด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องจ่ายนะคะ เพื่อประคองชีวิตไปจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์เงินบริบท ความสุขความสำเร็จในชีวิตคุณถึงจะงอกเงยได้ปริมาณที่มากขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะมีปัญหาหนักหน่อย เพราะดาวเสาร์ดาวเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขา เขาจ้องเขาจ้องคุณอยู่ รอบแรกตั้งแต่มีนาคม หกสาม ดาวจะออก ดาวเจ้ากรรมนายเวรจะออกเข้าสู่ในที่ที่ไม่มีแรงมากเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็คนเกิดวันพฤหัสบดีนอกจากดาวเจ้ากรรมนายเวรเขาเข้าบ้านตนเองส่งพลังให้คุณเลวร้ายละไม่พอ ดาวประจำตัวของคุณณปัจจุบันเมษายนจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบสี่ เข้าสู่เรือนภพมรณะเขาเรียกว่าคือร้อนรนทุรนทุรายหรือทำอะไรก็ดูผิดพลาดไปหมดดูพลาดหวังไปหมดดูสิ้นหวังไปหมด คนลัคนาราศีกรกฎชาวพฤหัสบดีคุณต้องประคองชีวิตไปนะคะ เรียกว่า ถ้าจะให้หมอดูมาแก้กรรมให้คุณนะบอกเลย การแก้กรรมเนี่ยตามหลักศาสนาพุทธมันแก้ไม่ได้ อย่างที่ฉันพูดอะไรไปทำอะไรไปที่แล้วเมื่อวานมันก็คือเมื่อวาน แต่ผลของมันจะให้มากให้น้อยจะส่งผลต่อเราเมื่อไหร่นั้น เราก็ต้องรอรับสถานการณ์อย่างเดียว แต่การเปลี่ยนดวงคือเปลี่ยนพฤติกรรมในฐานะที่เราเกิดมาในศาสนาพุทธมันก็มีเรื่องของเวรกรรมดีชั่วเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณจะ สะเดาะเคราะห์ เพื่อทำให้ตัวเองสบายใจขึ้น หรือปฏิบัติตัวให้ดีมากขึ้น โอกาสที่สถานการณ์ที่จะเลวร้ายไปยิ่งขึ้น มันก็อาจจะ ลดน้อยถอยลงไปสำหรับเดือนกรกฎาคมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดาวพุธทักษามนตรี มนตรีก็คือผู้ช่วยเหลือของเราเนี่ยค่ะ ท่านเข้าสู่เข้าสู่ใน การ ถูกกด หรือผู้ช่วยเหลือของคุณที่ผ่านมาเขาพยายามช่วยเหลือคุณละ แต่ว่า กรกฎาคม เหมือนท่านหมางเมิน หรือถ้ามองในแง่ลบอีกด้านหนึ่งก็คือ เขาช่วยเหลือคุณมามากละ ต่อไปเนี้ยคุณต้องช่วยเหลือตนเองแล้วนะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ท่านที่อยู่ในแดนลบก็ต้องช่วยเหลือตนเอง ผู้เคยช่วยเหลือเรา เขาก็ หนึ่งอาจจะติดต่อกันไม่ได้ หรือเขาอาจจะมีธุระปะปังไปที่อื่น หรือทำยังไงเขาก็เบื่อหน้าคุณแล้ว คุณ คุณขอความช่วยเหลือกับเขามา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเขาให้แล้ว แต่ตอนนี้เขากลับเมินเฉยแล้วก็จะไม่ให้คุณ ก็ต้องตั้งรับสถานการณ์หน่อยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี แล้วก็ทักษะสีเงินทองสิริมงคลโชคลาภเข้าสู่เรือนวินาศคุณจะต้องจ่ายแหลกหรือมีเหตุให้ต้องจ่าย จนถึงกลางเดือนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ค่ะ เรียกว่าคุณมีรายจ่ายพอสมควรสำหรับคนที่เกิด วันพฤหัสบดีสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ วันศุกร์เนี่ยค่ะ ดาวพุธทักษาบริวายุเดียสิมูละมูละก็คือ อ่าความมั่นคง ความมั่งคั่ง แล้วก็การเดินทาง ก็หมายความว่าคนเกิดวันศุกร์ยังมีเกณฑ์เดินทาง แล้วก็การเดินทางโดยไม่นึกไม่ฝัน รวมถึงดาวพุธสหัชชะเข้าสู่วินาศเนี่ยค่ะ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องของหลักทรัพย์หนี้สิน ก็อาจจะโดนยึดทรัพย์ยึดสิน อย่างเช่นรถยนต์บางคนที่ติดงวดมาหลายหลายหลายเดือนแล้ว ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณไม่ซ่อน ถ้าคุณไม่เอาไปซ่อน คุณจะต้อง อ่าโดน โดน เขายึดแน่ ต้องเอาทรัพย์สมบัติไปซ่อนนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาอยู่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แล้วถามว่าทักษะมูละคืออะไรคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินแล้วก็มูละก็คือวันการเดินทาง ก็จะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็การเดินทางโดยไม่นึกไม่ฝัน แล้วก็มีการการเดินทางตลอดสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ปัญหาของคนวันศุกร์ก็คือ ดาวศุกร์ของท่านน่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวสวยงามเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นดาวเรื่องของโชคลาภของท่านด้วยเนี่ย เข้าสู่ทับลักษณ์ก็จริง ตำแหน่งราชาโชค คุณก็มี เรียกว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างจะโอเคพอสมควรในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ปัญหาอย่าลืมนะคะ ดาวเสาร์อะค่ะ ตัวหดอัด ตัวที่ทำให้คนไม่ได้ดั่งใจหวังเนี่ย ก็เล็งลัคนาคุณอยู่ นะคะ แล้วดาวทักษะมนตรีผู้ช่วยเหลือผู้เกื้อกูลของคุณก็เดินเข้าสู่เรือนมรณะตั้งแต่เมษาจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นก็ฟันไปที่คนที่มีปัญหาแล้วกันค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสิน ถ้าเอาทรัพย์สมบัติไปซ่อนหน่อยหรือโน่นนี่นั่น หรือถ้าคุณมีปัญหาว่า เอ้ย ถ้า ถ้าสมมติว่าเป็นเมียกลัว กลัวผัวรู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์เรื่องสิน ก็พยายามซ่อนเอกสารนะคะ หรือถ้ามีหมายศาลมีหมายโนติสมาจากเจ้าหนี้ก็ ก็ ก็พยายามดูแลเอกสารนั้นให้ดีๆ ส่วนคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยคือภาระรับผิดชอบ เข้าบ้านตนเองในรอบ สามสิบ ปี ก็หมายความว่าคนวันเสาร์ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีภาระรับผิดชอบค่อนข้างหนักหน่วง หรือมีสิ่งที่ทำให้เกิดการพลัดพรากสูญเสียพอสมควร ดาวพุธทักษากาลี กาลีคือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยค่ะกำลังเข้ามาหลังของคุณ ถ้า คุณมีอะไรที่ สองสาม เดือนที่ผ่านมายังพอเคลียร์ได้ ตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหานั้นก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ ยังเข้ามาแทงข้างหลังให้คุณได้รับรู้บทเรียนอยู่ ส่วนดาวศุกร์ที่เขาว่าดีว่าดีว่าดี เพราะว่าเข้าตำแหน่งตรงเนี้ยราชาโชค แล้วก็มาจากเรือนภพลาภะกับมาจากเรือนภพพันธุ อย่างน้อยอ่ะคนลัคนาราศีกรกฎก็ถ้าท่านที่ดวงดี ก็จะมีโชคพอสมควร แต่ไม่ได้มาก ไม่ได้มากนะคะ เพราะดาวเสาร์ ดาวเสาร์มันหดอัดอยู่ ดาวเสาร์มันส่งพลังมืดพลังดำพลังความเครียดความทุกข์ให้อยู่ แต่ก็ถือว่า ถ้าจะมีโชคสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎ โชคการเงินหมุนได้หรืออย่างไรพอสมควรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องรอดาวเกตเข้าสู่ราศีการเงินของคุณ ในวันที่ เก้า กรกฎาคม เก้า กรกฎาคมนะคะสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องการเงิน ระวัง มีปัญหาหนัก เพราะว่าดาวเกตเข้ามาเสริมเรื่องของผลรายได้ แล้วดาวผลรายได้ของคุณเรื่องการเงินของคุณเข้าสู่เรือนวินาศตั้งแต่ วันที่ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเกตเข้ามาเสริม คุณก็จะมีปัญหาวุ่นวายในเรื่องของการเงินผลรายได้และครอบครัวพอสมควรสำหรับท่านที่มีดวงบวกอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ หรืออาจจะมีโชค หรืออาจจะค้าขายแล้ว งอกเงยในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนดาวอังคารซึ่งเป็นดาว ตัวอุบัติเหตุแตกหักเนี่ยค่ะเข้ามาทับร่างของคุณอยู่ มาจากเจ้าเรือนภพกัมมะ มาจากเจ้าเรือนภพปุตตะกัมมะก็คือเคราะห์กรรมโชคชะตาสำหรับท่านที่มีดวงด้านลบ ก็ บอกไว้เลยว่าราศีกรกฎในเดือนในต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังชีวิตและใช้ชีวิตให้อยู่ในความรอบคอบมากที่สุดค่ะ